ว่าไงครับพี่ต้นไม้ขามาดามมาดาม ขึ้นร้องเพลงกันว่า หนูจะขึ้นอยู่พี่ต้นไม้ หรือพี่ต้นไม้ขึ้น ของพี่ต้นไม้ไปเลย ขึ้นไปก่อน หนูกำลัง คุยอยู่กับอาหมวยกับ พี่แหม่มอยู่ คุยเรื่องพี่แหม่มจีบบ่าว นั่งกินข้าวอยู่ข้างนอก วันนี้หนาวสันว่า เอ้า ยังไม่เข้าบ้านเลยน่ะ พี่ไม่ขึ้นใช่ไหม อาหมวยดีจ้า จากพี่ต้นไม้ เดี๋ยวไปเล่นด้วย ได้ได้ได้ครับพี่ต้นไม้ ไม่ต้องซีเรียส เราไม่ต้องซีเรียส พี่แหม่มนอนดึกเหมือนกันนะเนี่ยพี่แหม่มจ๋า อาหมวยด้วยนะลูก อาหมวยก็นอนดึก หนูต้องไปโรงเรียนหรือเปล่าหรือหนูเรียนจบแล้วลูก ออกมาส่งตังให้แม่อาจารย์ว่าอ๋อโอเคโอเค เล่าต่อเรื่องความฝัน ก็ไม่ได้มีเยอะ ไม่มีเยอะนะลูก เออ เพิ่งลง ไลฟ์อ๋อพี่แหม่มเพิ่งลงไลฟ์ ป๊าดพี่แหม่มมาขึ้นดึกแท้ อยู่เมืองไทยนะถือว่าขึ้นดึกนะเนี่ยพี่แหม่มเนี่ย เออ ไม่ได้ ไปแล้ว จบทำงานนานแล้วค่ะ โอเค เพราะว่า วันนั้นเห็นอาหมวยบอกว่าหนูจบปริญญาตรีไปแล้ว ไลฟ์แบบนี้ ดีมาดาม ใช่ไหม แต่เดี๋ยวนี้ไม่ได้ทำเพราะ ขายของ ใน ให้ FC อ๋อ โอเค ต้องใช้ไฟ แบบนี้มาดาม กล้องสวย อันเนี้ย จบปริญญาตรีแล้วค่ะป้า ป้าสุจำได้หนูเคยบอกลูกเออ แก้มแดงเลย วันนี้หนูยังไม่ได้ดื่มเลยนะพี่ต้นไม้ ใช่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 เพื่อนมา เพื่อนมาก กลางวันหมด อ๋อเพื่อนมากลางวันหมด หนูได้เงินจาก FC 5 หลักค่ะ ป้าเก่งไหมอุ้ยเก่งมากอ่ะ เก่ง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 อาหมวยลูก StreamYard มาดาม คือ บอแจม ไม่พี่ต้นไม้แบบ ห้องที่หนูไลฟ์น่ะพี่ต้นไม้ ไฟมันไม่สว่าง หนูขี้เกียจเอามานั่งไลฟ์ที่ หนูไม่อยากแบบ มันรกอ่ะพี่ต้นไม้ หนูก็เลย เอาไปเก็บไว้ ไอ้ตรงซอกๆมุมๆเป็นมุมของห้องที่เอาไปขึ้นน่ะพี่ต้นไม้ แล้วไฟมันก็ไม่สว่าง แต่ตรงนี้มันไฟมันเต็มเลยอ่ะพี่ต้นไม้เนี่ย ไฟ ตรงนี้มุมสวยใช่พี่ต้นไม้แต่หนูเอาลงมาไม่ได้พี่ต้นไม้แบบ จะมาเที่ยวเก็บเที่ยวเอายกไปยกมาไม่ไหวอะพี่ต้นไม้เออ ป้าสุอายุยืนค่ะ จากที่ถามเรื่อง ความฝัน โอ้ยสาธุอุ๊ย อาหมวย ต้องถามก่อน อายุยืนนี่ หมายถึงว่าสุขภาพก็โอเคใช่ไหมลูก ไม่ใช่ว่าคำว่าอายุยืนนี่นอนติดเตียงไม่ไหวนะไม่เอานะอันนั้นไม่เอา <laughs> เอาไฟไปติดตรงนั้นได้ไหม มันไม่อันนี้มันเป็นไฟอยู่บนเพดานเลยอ่ะพี่ต้นไม้ไฟของหนูมันอยู่ติดบนเพดานเลยอันเนี้ย อ๋อ สุขภาพแข็งแรง อยู่ที่ใจเราด้วย โอ้ยใจป้าสุ สู้อาหมวยลูกบอกเลยทุกวันนี้ ป้าสุยังออกกำลัง